สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับ ThunvaOfficial นะครับยังไม่หมดล็อตนี้นะครับผมที่เราไปเหมา Royal Enfield นะครับจาก Royal Enfield Thailand มา 20 คันนะครับ ประมาณ 20 คันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคันที่ 2 นั่นก็คือนะครับผม RoyalEnfield Interceptor 650 นะฮะ คันแรกเรารีวิวไปแล้วนะฮะไมล์18,000 โลนะครับ ขายอยู่ 135 ราคาเท่ากันนะ คันนี้ก็ขายอยู่ 135 นะ คันนั้นจะเป็นสีส้มนะ แต่ว่าคันนี้จะเป็นสีเทานะครับ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ มาดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่า เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งอยู่ 7,195 โลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ รถสวยนะคันนี้ สตาร์ทแช่เดียวติดไม่ต้องมีบิดช่วยนะครับ นี่เอาไปใส่ท่อแล้วก็หล่อเท่เลยนะจังหวะนี้ เสียงเร้าใจนะ ถ้าใส่ท่อบอกเลยว่าเสียงเร้าใจกว่านี้อีกนะครับนะโดยรวมรถบอกเลยว่าให้มาโคตรเขาเรียกว่าออปชั่นดีดีนะ ก็คือโช้คหลังเนี่ยก็จะได้เป็นแบบ sub tank ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะฮะ Royal Enfield นะฮะคลาส650จะได้จานหน้า Brembo นะ แต่ Brembo ไม่รู้ Brembo จริงหรือเปล่านะ มันเป็นสนิมง่ายเหลือเกินนะครับ ปั๊ม ByBre นะ แล้วก็ในส่วนของ ระบบ ระบายความร้อนนะ ตัวนี้จะได้เป็น oil cooler นะครับผม โดยประมาณละกันนะครับสำหรับราคาหน้าร้านนะครับ เราเปิดเพียง 135,000 ซื้อสดลดได้อีกจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย แล้วก็ที่สำคัญครับ รับเทิร์นรับซื้อรถ ทุกรุ่นทุกขนาดทุก CC นะครับ มีรถรุ่นไหนอยากเปลี่ยนเป็นรถคันไหนในร้านของเรานะครับ จัดมานะลอง inbox กันเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ ส่งรูปส่งเลขไมล์กันเข้ามาประเมินราคาก่อนได้นะครับผม นะฮะใครสนใจแบบนี้บอกเลยว่ามีตอนนี้มีเยอะนะ มีหลายรุ่นนะครับ หลายคันนะ ทั้ง Triumph นะ RoyalEnfield นะครับ Kawasaki W800 นะครับ ก็มีหลากหลายสไตล์ให้เลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบสายคลาสสิกสำหรับวันนี้ฮะหมดเวลาของThunvaOfficial ลงแล้วครับผม พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้าเราจะพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนก็ดีก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ